ลดาขมวดคิ้ว โอ้ย ทำไมหาข้อมูลเรื่องประวัติศาสตร์ไม่เจอเลยนะ พิมพ์ไปยาวตั้งเยอะแล้วนี่นา คุณครูทินกรเดินเข้ามาพร้อมรอยยิ้ม ค้นหาอะไรไม่เจอใช่ไหม ลองใช้คำลับดูสิ หรือที่เราเรียกว่าคำสำคัญ keyword ไงล่ะ คำสำคัญคืออะไรนะ ลดาถาม คำสำคัญก็คือ คำหลักหรือคำสั้นๆ ที่เจาะจงที่สุดที่ช่วยให้เครื่องมือค้นหาเข้าใจว่าเราต้องการอะไร เหมือนเป็นกุญแจดอกสั้นๆ ไขเข้าสู่ข้อมูลใหญ่เลยล่ะ มาดูตัวอย่างนะ คุณครูทินกรกล่าว ถ้าลดาพิมพ์ว่า พระมหากษัตริย์องค์ที่ห้าแห่งราชวงศ์จักรี ทรงมีพระชนชีพในวัยเด็กอย่างไรบ้าง แต่ถ้าลดาใช้คำสำคัญสั้นๆ แค่ประวัติระ ศูนย์จุดห้า เด็ก หรือรัชกาลที่ห้าทรงพระเยาว์ ผลลัพธ์จะดีขึ้นมากเลย ลดาตาลุกวาว ว้าว แค่ตัดคำฟุ่มเฟือยออกไป ก็เหมือนค้นหาเก่งขึ้นสามเท่าเลยค่ะ คำสำคัญต้อง สั้น ชัดเจน และเจาะจง ดีมาก ถึงเวลาลองทำภารกิจจริงแล้วนะ คุณครูทินกรหยิบนาฬิกาจับเวลาออกมา ภารกิจคือ ค้นหาคำว่า สิ่งประดิษฐ์ไทยง่ายๆ แล้วจดชื่อสิ่งประดิษฐ์มาหนึ่งอย่าง ลดารีบกลับไปที่คอมพิวเตอร์ทันที เธอพิมพ์คำว่าสิ่งประดิษฐ์ไทยง่ายๆ และเลื่อนดูผลลัพธ์อย่างรวดเร็ว เธอพบเครื่องสีข้าวขนาดเล็ก และรีบจดลงในสมุด หมดเวลา คุณครูทินกรยิ้ม ลดาเจออะไรบ้างนะ ลองเอาผลการค้นหาที่น่าสนใจของตัวเอง ไปแชร์ให้เพื่อนๆ ในห้องฟังดูสิ จำไว้ว่าการใช้คำสำคัญที่ใช่ทำให้เราเป็นนักค้นหาข้อมูลที่เก่งขึ้นสามเท่า ฝึกบ่อยๆ แล้วโลกทั้งใบจะอยู่ในมือเรา